สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ channel Gingerhair ARPG ครับ วันนี้อยู่กับ Last Epoch อีกหนึ่งวันนะครับ เอา trick สั้นๆในการไต่ Monolith นะครับไต่ Corruption ของ Monolith มาฝากนะครับ โดยเฉพาะคนที่มี build ที่ไม่ค่อยถึกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ stack ward แล้วกันนะ เวลาคุณต้องหลบ skill ของ Boss Corruption นะครับ หลายครั้งหลายทีนะครับ มันนำไปสู่การที่เราตายนะครับ การที่ตายในการสู้กับ Shade of Orobyss หรือ Boss Corruption เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเสีย stack ของ Gaze of Orobyss นะครับ ซึ่งทำให้ Corruption Bonus ที่เราพึงจะได้จากการฆ่า Boss Timeline เนี่ยเราไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเปลี่ยนวิธีการไต่ Corruption ใหม่นิดนึงสำหรับ build ที่เปราะบางนะครับ หรือ build ที่เป็น build เลือดนั่นแหละพูดกันตรงๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้การไต่ของคุณเสถียรขึ้น อาจจะเสียเวลานานขึ้นนะครับ สักเอ่อร้อย corruption สักร้อย corruption ร้อย corruption ละ สิบ นาทีนะครับ ต่อร้อย corruption ที่คุณไต่ขึ้นไป แต่ว่าเชื่อว่ามันจะทำให้คุณไต่ได้ดีขึ้นแน่นอน ทีนี้เนี่ยนะครับทำไมต้องต้องมีคลิปนี้ออกมา เพราะว่าวิธีการเล่นปกติของคนปกติ ผมเชื่อว่าเป็นแบบนี้นะครับพอเราเจอ node re corruption แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะสู้บอสนะครับ เราก็จะสู้บอส หรือบางทีเนี่ยหลังๆเนี่ยนะครับ node corruption มันจะอยู่ไกลจุดเริ่มต้นมาก จนเวลา stability เราเต็มแล้ว เราพร้อมจะสู้บอสหลักแล้วเนี่ยนะครับ เรายังไม่เจอ node corruption และผู้เล่นก็จะกดลง node บอสกันก่อนเลย ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ แล้วก็ efficient นะครับ ดูมีประสิทธิภาพดี แต่ว่าถ้าเราฆ่าบอสไปแล้วเนี่ย เราจะได้ stack Gaze of Orobyss ทันทีนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าคุณต้องการันตีแน่นอนว่าการสู้บอส Shade of Orobyss ที่ node Corruption ครั้งต่อไปของคุณเนี่ย คุณต้องชนะ คุณต้องไม่ตายเลย เพราะฉะนั้นผมอยากให้เราเปลี่ยนวิธีกันนิดนึงนะครับ ต่อให้ stability เราเต็มพร้อมสู้บอสได้หนึ่งครั้งแล้ว ผมอยากให้เราหา node corruption ให้เจอก่อน อย่างน้อยหนึ่ง node แล้วก่อนที่เราจะลงบอสครับ ผมเรียกมันว่าช่วงลอง skill เพราะว่า Shade of Orobyss นะครับ เหมือนกับ Exile Mage ตรงที่ combo skill ของมันจะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เราสู้ และแต่ละ node combo skill จะไม่เหมือนกัน แน่นอนแต่ละ build นะครับ มี skill ที่เราสู้ง่ายนะครับ skill ที่เราสู้ยาก และแต่ละคนก็เช่นกัน อย่างผมผมมี skill ที่เป็นเรียกว่าเป็นมารผจญชีวิตผมนะครับ หลาย ๆ build ที่ผมเล่นผมจะกลัว skill นั้นเราสู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการครับคือผมจะเข้ามา test บอสก่อน เข้ามาแบบที่เราไม่มี stack เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้เราแพ้เราก็ไม่เสียอะไรเลยนะครับ เราเข้ามาดูว่า skill ของบอสตัวเนี้ยที่เราวางแผนจะสู้เนี่ยมี skill อะไรบ้างนะครับ แล้วเราสู้ได้สะดวกสบายไหม เพราะยังไง corruption ระหว่างนี้มันก็ไม่มีทางเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ แปลว่าบอสเก่งเท่าเดิมนะครับพอผมรู้แล้วว่า skill ทั้งหมดของบอสคืออะไรนะครับ เราไม่ต้องฆ่ามันนะครับ เราแค่ลองให้มัน skill ครบ loop นะครับเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยมัน skill ออกมาสี่ สี่เซตแล้วนะครับสี่ skill หนึ่งเซตครบแล้วเรารู้แล้วว่า skill มันเป็น skill แบบนี้แล้วดูแล้วไม่มีปัญหากับ build ผมมากอ่ะผมจะยืนแทง โอเค ผมยืนแทงได้ทุก skill เพราะงั้นผมปลอดภัยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราทำอะไรครับ เรากดตัว T ออก หรือเราจะปล่อยให้ตายออกก็ได้นะครับ สิ่งที่เราเสียไปคือเวลา นั่นคืออย่างเดียวที่เราเสีย หลังจากนั้นเราก็ไปลงบอสปกติ แล้วค่อยกลับมาสู้กับ node เดิมที่เราซ้อมไว้แล้ว นั่นเป็นวิธีไต่แบบเสถียรดีกว่าการที่เราเอา stack บอสหนึ่ง สอง สาม หรือหลาย ๆ stack แล้วแต่ละแล้วแต่วิธีของแต่ละคนในการไต่ corruption เอามาลองเสี่ยงว่าจะชนะบอสตัวนี้ไหมนะครับต่อให้เป็นบิวที่ทรงพลังก็ตามระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะอย่าลืมว่า corruption สูงๆนะครับ skill แรงๆก็ยัง one shot อยู่ดี หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อการไต่ corruption ของผู้เล่น Last Epoch ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ